รถเข้าใหม่กับรถปลดระวางจากหน่วยงานเป็นรถประวัติศูนย์ต้องคันนี้เลย Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้น มาพร้อมราคาผ่อนต่อเดือนอยู่เพียงแค่ 7,200 บาท ตลอดอายุสัญญาได้รถสวยๆ เป็นมือเดียวแบบนี้ไปใช้งาน ห้ามพลาดกับคันนี้เลย ถ้าใครสนใจสามารถชมคลิปนี้ให้จบและติดต่อสอบถามรายละเอียดตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะคะวันนี้นุชมีรถมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วนะ กับคันนี้เลย Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 ลูกค้าจ๋าคันนี้ไม่ใช้งานเพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือ 2 ไว้ใช้งานผ่อนสบายๆและเป็นรถมือเดียวต้องคันนี้เลยอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ 429,000 บาท มาพร้อมไมล์ใช้งานเพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้เลยนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆฟรีดาวน์เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ 7,200 บาทตลอดอายุสัญญาต้องคันนี้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันได้เลยนะคะ มาเริ่มมันดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวโฉม Minor Change แล้วลูกค้าสวยๆเลย จะแจ้งเลยนะคะว่าคันนี้ยังไม่ผ่านการปรับสภาพนะคะ ลูกค้าจ๋าเพิ่งรับเข้ามาเพิ่งลงรถเทรลเลอร์มาสดๆร้อนๆเลยมารีวิวให้เห็นสภาพก่อนรับเข้านั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้นสวยๆแบบนี้ มาพร้อมทะเบียน 3 ตัวแบบนี้เลยนะคะ7กไก่ททง3999 บอกเลยว่าทะเบียนสวยรถสวยแน่นอนนะมากันต่อค่ะในส่วนของตัวไฟหน้าคันนี้ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector โคมไฟใสกิ้งสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะ ไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะ สดสดร้อนๆเข้ามานะ ไมล์ 80,000 น่าใช้งานผ่อนสบายๆเดือนละเพียงแค่ 7,200 บาทตลอดอายุสัญญาด้วยนะคะถ้าสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ รอยเหลี่ยมคมชัดเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะ รอยเหลี่ยมคมชัดนะคะ สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเลยนะคะ แม็กคันนี้ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 ยางปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะสำหรับในส่วนของตัวดอกยางนะคะ ก็ยังหนาใช้งานได้ยาวๆอยู่นะคะ ดอกยางหนาตึบๆแบบนี้ และในส่วนของภายในซุ้มล้อสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะน็อตทุกตัวหรือว่ารอยเมคอาร์คต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะคันนี้ไม่มีริ้วรอยการชนหนักมาแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและไฟเลี้ยวในตัวแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้อาจจะมีเก็บงานในตรงสเกิร์ตด้านข้างเล็กๆ น้อยๆนะคะ เดี๋ยวนุชเก็บงานเพิ่มเติมให้นะ กระจกด้านหน้านะคะ ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานโตโยต้าเลยนะคะสำหรับคันนี้ติดตั้งฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยรอบคันแบบนี้เลยสวยๆนะสีด้านข้างนะคะคันนี้ยังไม่ผ่านการเก็บสีมาแต่อย่างใดนะคะ สีเดิมรอบคันสวยๆเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ มาดูรถได้มาชมรถได้ลองรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เปิดทำการจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนั่นเองนะคะ มาลองรถได้นะ ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ มีคันอื่นอีกให้เยอะนะคะอ่ะเรามาดูกันต่อค่ะลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะ มาพร้อมในส่วนของสีนะคะ ในส่วนของตัวในส่วนของสีตัดขอบตรงนี้ให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นี่เลยนะคะ สีโครเมียมตัดสวยๆนะ กระจกรอบคันนะคะ ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานโตโยต้าทั้ง 4 บาน คันนี้นะคะ ติดตั้งในส่วนของตัวสัญญาณกันขโมยให้แล้วเรียบร้อยนะคะบอกเลยว่าพร้อมใช้เลยนะคันนี้ ภายในตัวรถตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพเดิมๆสวยๆโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อย ภายในนะคะ ลูกค้าคันนี้อย่างที่แจ้งเลยว่ายังไม่ผ่านการปรับสภาพ แต่ว่าภายในตอนนี้ที่รับเข้ามาคือเอี่ยมมาก ลูกค้าคือเอี่ยมมากเลยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยนะคะเดิมๆโรงงานนะ ลูกค้าดูจากตรงนี้นะคะถุงพลาสติกยังไม่หลุดออกเลยนะ บอกเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานน้อยมากๆนะลูกเล่นเครื่องเสียงเดิมแท้โรงงานระบบแอร์ปรับมือปรับได้สี่ระดับนะคอนโซลด้านหน้านะคะ เรียบเนียนไม่มีริ้วรอยการถลอกแน่นอน นะคะ ในส่วนของซอกนะคะ ก็น็อตทุกตัวอยู่สภาพเดิมโรงงานเลยนะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะ แผงประตูด้านข้างสีดำตัดสีเบจสวยๆเดิมๆแบบนี้สมบูรณ์เดิมโรงงาน รอยเมคอาร์คนะคะ รอยน็อตต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะคะ กับคันนี้เลย Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 นะคะเป็นรถเพิ่งรับเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะไมล์น้อยด้วยนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะติดต่อเข้ามาได้นะคะ มากันต่อคันในส่วนของตัวแผ่นเพจคันนี้นะคะ ก็เดิมๆโรงงานมีติดตั้งให้เห็นนะคะสติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งมาจากโรงงานคันนี้ก็ยังมีให้เห็นชัดๆเลยนะคะ และในส่วนของตัวเสา B ด้านข้างนะคะน็อตทุกตัวไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมแท้โรงงานเลย สวยๆแบบนี้นะคะน็อตสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะอ่ะใครที่นะคะจะออกรถคันนี้เครดิตต้องเป็นยังไงหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้ามีรายได้อยู่ที่ 18,000 บาท คันนี้จัดยอดคนเดียวได้เลยนะ จัดยอดคนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำได้รถสวยๆ ไปใช้งานผ่อนสบายๆ เดือนละเพียงแค่ 7,200 บาทตลอดอายุสัญญาด้วยนะคะได้เป็นรถที่ถึกและทนเลยใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะและที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะคะ ย้ำเลยว่าใครที่กำลังมองหารถ Altis มือ 2 ไว้ใช้งาน คันนี้ไมล์80,000นะคะ มีคันเดียวสวยๆ เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะ อย่ารอช้านะคะ ดูแล้วติดต่อมาหานุชด่วนเลยนะคะอ่ะเรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของตัวโครงสร้างต่างๆนะคะ ในส่วนของน็อตต่างๆ อยู่สภาพสมบูรณ์เลยลูกค้าไม่มีร่องรอยการแกะไขนะคะ รอยเมกอาร์คมชัดสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานแบบนี้นะคะ สวยๆ แผงประตูด้านข้างสีดำนะคะพร้อมสีเบจตัดสวยๆแบบนี้สมบูรณ์เดิมน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะคะน็อตเดิมโรงงานรอยเมกอาร์คมชัดสภาพสมบูรณ์เดิมแบบนี้เลย นะคะสีเดิมรอบคันยังไม่ผ่านการปรับสภาพนะคะเบาะด้านหลังนะ เบาะด้านหลังเป็นเบาะสีเบจเบาะหนังสีเบจสวยๆเดิมๆแบบนี้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะมาในส่วนของด้านหลังนะ จะมีที่เสียบชาร์จแบตให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้เขาทำมาให้แล้วเรียบร้อย ภายในตัวรถกว้างขวางนะคะ บอดี้สวยๆเดิมๆแบบนี้รอบคันเลยนะ คันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวก Toyota Corolla Altis นะไมล์น้อยค่ะ คันนี้ 80,000 ไมล์เดิมแท้โรงงานเป็นรถ ของปลดระวางจากหน่วยงานแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าตรวจเช็คระยะได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ได้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79 นะผ่อนได้สูงสุด 84 งวดเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ามีประวัติเครดิตดี ออกรถคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็ม และมีโปรขับฟรี 90 วันด้วยนะคะ ถ้าสนใจยังไงติดต่อสอบถามรายละเอียดน้องนุชมาได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะ เรามาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังตัวรถกันบ้าง ไฟท้ายเดิมๆนะคะ กันชนด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อย มาพร้อมนะคะระบบรักษาความปลอดภัยด้านหลังนั่นเองนะ เซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 2 จุดแบบนี้นะคะ ก็มีติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะไฟท้ายสวยๆ สภาพสมบูรณ์ ตาสัญลักษณ์ Corolla Altis 1.6G ยังอยู่สภาพสมบูรณ์เดิมเลยนะคะ รอยเหลี่ยมนะรอยเหลี่ยมทุกซอกทุกมุมคันนี้เหลี่ยมแท้โรงงานเลยนะคะ สวยๆนะ อ่ะเรามาดูกันในส่วนของห้องเก็บสัมภาระคันนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันก่อน โครงสร้างเดิมโรงงานนะคะคันนี้โครงสร้างเดิมๆโรงงานน็อตทุกตัวสภาพสมบูรณ์ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะทั้งสองฝั่งน็อตเดิมโรงงานทั้งหมดรอยเมกอาร์คมชัดสภาพสมบูรณ์เดิมแบบนี้นะคะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางค่ะคันนี้กระเป๋าเดินทาง 4-5 ใบเลยนะ เก็บของได้จุกๆนะคะและด้านล่างนะอ่ะเรามาดูกันในส่วนของยางอะไหล่คันนี้ยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือนะคะ มีครบให้หมดแล้วอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในส่วนของรอยซิลิโคนหรือว่ารอยเมคอาร์ต่างๆ คมชัดแบบนี้สวยๆนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อสอบถามมาได้เลยนะ สีเดิมสวยๆรอบคันนะคะออกได้ทุกอาชีพออกง่ายด้วยนะอนุมัติไวมากสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะสนใจคันนี้นะไม่มีเวลามาดูรถก็ดูคลิปนุชจบแล้ว ติดต่อมาหานุชได้เลยนะนุชมีบริการนะคะเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านลูกค้าด้วยนะแล้วก็ส่งรถสไลด์ให้เลยนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะรายละเอียดรอบคันสวยๆสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะโครงสร้างต่างๆน็อตเดิมโรงงานรอยเมคอาร์คต่างๆเดิมๆแบบนี้ให้แล้วภายในตัวรถกว้างขวางค่ะนั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะคันนี้ คุ้มค่ากันเลยนะคะมาในราคาเพียงแค่ 429,000 บาทเท่านั้นนะคะได้รถสวยๆไปใช้งานแบบนี้เลยนะแผงประตูด้านข้างคนขับค่ะพร้อมที่เปิดปิดกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกคันนี้มีให้เรียบร้อยนะคะโครงสร้างต่างๆน็อตเดิมโรงงานยังอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวนุชจะพามารับชมนะคะในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านในกันบ้างนะ นั่งสะดวกสบายมากลูกค้าจ๋าคันนี้แบบนั่งแบบ นุ่มๆเบาะเดิมโรงงานนะคะ เดี๋ยวนุชพามาดูค่ะในส่วนของตัวเรือนไมล์ สีฟ้าสภาพสมบูรณ์เลยนะคะไมล์ปัจจุบัน 80,100 กิโลลูกค้าเลขสวยมาก ไมล์เดิมแท้โรงงานนะคะไมล์เดิมๆโรงงานเลยนะคันนี้นะคะเป็นรถประวัติศูนย์สามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะและในส่วนของตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะสภาพสวยๆแบบนี้กริบๆไม่มีการถลอกกริบๆแบบนี้คันนี้ได้กุญแจเป็นแบบ push start นะคะได้กุญแจมา2ดอกด้วยนะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะและในส่วนของตัวลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะได้เป็นแบบหน้าจอกว้างๆสัมผัสเต็มไม้เต็มนิ้วเลยนะคะคันนี้ใช้งานได้สะดวกสบายนะคะต่อเชื่อมต่อนะคะ USB ได้นะคะคันนี้เชื่อมต่อได้นะนี่นะคะสวยๆและระบบแอร์นะคะปรับมือนะคะปรับได้4ระดับเลยเย็นฉ่ำหัวเกียร์นะคะเรียบเนียนสมบูรณ์นี่อย่างที่แจ้งเลยถุงพลาสติกยังไม่มีการแกะออกเลยลูกค้าจ๋าคิดเลยนะว่าใหม่ขนาดไหนรถมือเดียวนะคะเป็นรถมือเดียวสภาพกริบๆจากน้องป้ายแดงเลยนะคะคุ้มค่ากันเลยนะราคา 429,000 บาทค่ะคันนี้ใครสนใจอย่ารอช้าติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามานะตามเบอร์โทรด้านล่างเลยรถสวยการตีโครงสร้างได้เลยนะคะสีด้านข้างสีรอบคันเดิมแท้โรงงานยังไม่ผ่านการเก็บสีนะคะตอนนี้สภาพรับเข้ามายังไม่ผ่านการปรับสภาพนะคะลูกค้าใหม่กริบมากนะคะคันนี้ใหม่กริบๆเลยนะสวยๆเดิมๆแบบนี้ห้ามพลาดนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้ สภาพห้องเครื่องคือเดิมๆโรงงานแน่นอนนะคะไม่มีการชนมานะคะน็อตทุกตัวคันหน้าต่างๆน็อตรอยเมคอาร์คมชัดแบบนี้สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงาน อาจจะมีร่องรอยฝุ่นเล็กๆ น้อยๆนะคะ เพราะว่ายังไม่ผ่านการปรับสภาพเนาะแต่รอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มต่างๆน็อตทุกตัวสภาพสมบูรณ์แน่นอนนะคะคันนี้รอยเม็ดแต้ม QC เดิมโรงงานยังมีให้เห็นชัดๆ แบบนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานน็อตทุกตัวยังอยู่สภาพสมบูรณ์ สติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบหมดเลยนะคะ กับคันนี้ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2018 ราคา 429,000 บาท ไมล์ใช้งาน 80,000 กิโลเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 7,200 บาท ตลอดอายุสัญญาออกรถฟรีดาวน์ได้ ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีได้รับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 สนใจโทรมาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้ามาใหม่นั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ